สำหรับใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับคือคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมดองไว้มาเป็นเดือนแล้วนะผมนะก็ผมก็เลยเอามาตัดลงนั่นเองที่จริงผมก็ไม่ได้กะจะลงคลิปนี้หรอกแต่ ผมเสียดายไงอุตส่าห์อัดเอาไว้ก็เลยจะเอามาลงนั่นเองนะผมนะก็ ขอโทษนะครับผมสำหรับใครที่รอโลกูนั่นเองโอเคนั่นก็ไปเข้าไปในคลิปเลยแล้วกัน let's go คลิปนี้เป็นการถ่ายต่อจากตะกี้เลยการที่ผมไปรีวิว ODL นั่นเอง <laughs> จะบอกทำไมวะก็สวัสดีครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่ผมเองครับ OverAllain นะคนดีคนเดิมเลยนะเจ๊วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมของ Roblox ใน map Monster Ghoul นั่นเองถ้าใครอยากเล่นก็ ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมนะโอเคก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวควินเก้นั่นเองนะผมนะก็รีวิวอีกแล้วนะฮะ โลกูนก็ไม่ถ่าย Monster Ghoul ก่อนเพราะว่าโลกูนเนี่ยมันแพงนะครับควินเก้แต่ละอย่างเนี่ยมันแพงชิบหายเลยนะครับ นะอันนี้ก็คือคลิปที่2นั่นก็คือ Narukami นั่นเองของอาริมะนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้เราจะมารีวิวกันนั่นเองโอเคนะมาดูกันดีกว่าว่าราคาเนี่ยมันจะเท่าไหร่นะฮะก็ กดไปที่เนี่ยตรงนี้นะของฝั่ง CG กดตรงนี้แล้วก็กดควินเก้นะแล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็จะมีนี่ผม Narukami นะครับผมเป็นสไตล์ Stanis Mobilis นะครับ คิดมาแล้วกัน stat limit คือ 2 นะครับผม power บันไฮเป็นประเภทลินคาคูนั่นเองราคามา145ล้านนะครับผมนะเงื่อนไขนะครับคือเลเวล950นั่นเองนะครับผมนะนั่นก็มาดูกันเลยดีกว่านะผมนะสำหรับโมเดลของ Narukami นะผมกดเลข1เป็นการเสกออกมานั่นเองชึบนะนี่ผมก็จะเป็นแบบนี้รูปร่างครับผมนะก็ บอกได้เลยว่าเท่นะครับผมนะโอเคนะมาลองกันเลยดีกว่าเริ่มแรกคือ skill kick นั่นเอง kick เนี่ยจะเป็นการทำอย่างนี้นั่นเองก็เป็นการฟาดธรรมดาครับชุบก็ไม่ก็จะช้ากว่า ODL หน่อยนะฮะนี่ผมนะก็จะประมาณนี้สำหรับ kick โอเค skill ต่อไปคือ skill E นั่นเอง skill E เนี่ยจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านั่นเองชึบแบบนี้เลยก็ ตะกี้แปลกๆว่ะเอาอีกที โอ้โหเป็นกะโอ้โหก็จะแบบพุ่ง3รอบเหมือน Narukami ในโลกูเลยนะฮะจึ๊บจึ๊บจึ๊บก็จะเหมือนกันเลยแต่อันนี้มันจะพุ่งไม่ไกลนะพุ่งไม่ไกลเท่าโลกูนั่นเองหรือไกลวะมันก็ไกลนะแต่ผมแอนิเมชันมันดูไม่ออกว่าเท่าไหร่สำหรับผมนะแต่ก็ชอบนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะผมนะสำหรับ Narukami skill E skill ต่อไปคือ skill R skill R เนี่ยเป็นการทำอะไรเอ่ยโอ๊ย แอนิเมชันไม่โหลด skill R จะเป็นการปล่อยสายฟ้าเป็น3ลูกไปข้างหน้านั่นเองแบบนี้ชึบโอเคก็ผมเกลียดเสียงสายฟ้านั้นเหลือเกินนะ ก็มันทำให้ผมแสบหูนั่นเองนะอีกทีนะชึบก็จะประมาณนี้นะสำหรับ skill R skill ต่อไปคือ skill F นั่นเอง skill F เนี่ยจะเป็นการทำอะไรเอ่ยจึ๊บ เฮ้ย แอนิเมชันไม่โหลดอีก อีกที อ๋อก็จะเหมือนในโลกูเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามันเหมือนไหมแต่เป็นนึง โอเคมาเจอคุเซนละไหนลอง เข้าไม้หนุ่ม เหมือนครับเหมือนครับแต่มันจะไม่ระเบิดแบบใหญ่เหมือนในโลกุสนั่นเองโอเคชึบนี่เอาไงเอาไงนี่อีกรอบเลยตึ๊ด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 แบบเป็นเสียงช็อตที่แสบหูแต่ก็ เฟี้ยวดีนะไม่รู้ว่าเสียงตอนได้ยินในคลิปเนี่ยไม่รู้มันจะดังเปล่านะแต่ถ้าดังเนี่ยขออภัยนะสำหรับเสียงเอฟเฟกต์ เกมอะไรพวกนี้นะผมขอโทษด้วยแล้วกันโอเคก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับสกิล F สกิลต่อไปคือ C สกิล C เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนโหมดนั่นเองนะผมนะก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งเสียงการตอนเปลี่ยนโหมดนี่ผมรู้สึกผมแสบหูอีกแล้วเนี่ยก็จะประมาณนี้เนี่ยจึ๊บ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  <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับสกิล C มาดูกันดีกว่าเริ่มแรกนะครับผมคือสกิล Kick Kick เนี่ยจะเป็นการปล่อยลำแสงสายฟ้าเนี่ยไปข้างหน้านะครับผมมันเป็นลูกบอลสายฟ้านั่นเองก็จะยิงไปข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับผมนะก็ เป็นการตีระยะไกลนั่นเองโอเคนั่นสกิลต่อไปคือสกิล E นะครับผมนะสกิล E เนี่ยจะเป็นการปล่อยอะไรเอ่ยไอ้เหี้ยมองไม่ชัดมองไม่เห็นจึ๊บ เฮ้ จีด ต้องลองกับศัตรู เฮ้ ระยะใกล้ เงียด เงียด <laughs> ก็คืออะไรวะอันนี้ผมไม่รู้อ่ะหรือว่าต้องทำกับสกิลอื่นวะอันนี้คือสกิล R นะก็ โอเคผมก็งงกับสกิล E อยู่นะจึ๊บเพราะว่าเป็นการรีวิวครั้ง แรกของผมด้วยนะ โอเคสกิล R ก็ประมาณนี้สกิล E นี่ผมไม่รู้นะสำหรับใครที่รู้เนี่ยก็สามารถบอกผมได้นะครับ ผมนะสามารถบอกได้นะ สำหรับสกิลE นะครับของ Narukami โหมด2นะครับใครที่รู้ก็บอกได้โอเคสกิลต่อไปคือสกิล F นะผมสกิล F เนี่ยจะเป็นการ ปล่อยลูกบอลเมฆสายฟ้าไปผมขอเรียกว่าเมฆสายฟ้าแล้วกันนะก็จะปล่อยไปแล้วก็ทำการ กระจายเป็น3ลูกแล้วก็พุ่ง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 ชนแล้วก็ปล่อยเป็นฝนสายฟ้าลงมานั่นเองนะผมนะแบบนี้เลยจึ๊บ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 นี่ผมขอเรียกเป็นลูกเป็นเมฆแล้วกันนะถึงความจริงมันจะเป็นวงกลม ก็ประมาณนี้นะสำหรับสกิล F หรือการรีวิว Narukami ก็ประมาณนี้นั่นแหละนะก็รวมๆแล้วก็ชอบอยู่นะครับผมนะผมชอบ Narukami อยู่แล้ว ความจริงผมเป็นคนชอบควินเก้ Narukami อยู่แล้วล่ะ ก็บอกได้เลยว่าผมพอใจนะแต่ผมยังงงกับสกิล E อยู่ถ้าใครรู้ก็บอกได้นะครับผมนะโอเคก็จบการรีวิวในเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ช่องผม OverAllain กันด้วยนะครับผมนะก็เจอกันใหม่นะผม กับเกมถัดไปที่ผมจะเล่นหรือการรีวิวถัดไปที่ผมจะรีวิวนะครับบายสวัสดีครับเย้